สำหรับช่วงนี้ค่ะเรามาอัปเดตนะคะเรื่องของการเดินหน้าอ๋อ Thailand Entertainment Complex ค่ะมหานครบันเทิงระดับโลกซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านได้เป็นประธานเปิดงานแถลงข่าว Thailand Entertainment Complex โดยมีนายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีร่วมนำเสนอรายละเอียดของโครงการค่ะโดยนายจุลพันธ์ได้ระบุไว้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าเศรษฐกิจไทยต้องการเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวใหม่เพื่อจะมารับมือกับการเปลี่ยนแปลงทาง geopolitics รวมไปถึงเรื่องของการแข่งขันทางเศรษฐกิจในระดับโลกรัฐบาลจึงผลักดันโครงการนี้ค่ะโครงการ Thailand Entertainment Complex เพื่อจะสร้างอุตสาหกรรมใหม่แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตในระดับที่เหมาะสม ด้านของนายศึกสิทธิ์เองก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมไว้ว่ารัฐบาลส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวแบบไม่ต้องรอฤดูกาลแล้วก็เน้นการท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นมาใหม่ซึ่ง Entertainment Complex เนี่ยก็จะเป็น Man-made Destination ค่ะหรือว่าจุดหมายปลายทางที่มนุษย์สร้างขึ้นที่จะสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตฮอลล์ค่ะมีพื้นที่จัดงานนิทรรศการระดับโลกมีสวนสนุกมีพิพิธภัณฑ์มีร้านอาหารระดับมิชลินแล้วก็มีท่าจอดเรือยอชต์ด้วยซึ่งจะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวระดับบนๆระดับ high-end ระดับพรีเมียมระดับ luxu คุณผู้ฟังซึ่งจะช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลและแน่นอนว่าที่นี่จะเพิ่มการจ้างงานแล้วก็ดึงดูดการลงทุนจากทั่วโลกได้ ซึ่งโครงการนี้คุณผู้ฟังจะเป็นโครงการที่ลงทุนโดยเอกชนค่ะย้ำว่าจะไม่มีการใช้เงินภาษีจากพี่น้องประชาชนเลยแม้แต่บาทเดียวพร้อมมีการยืนยันว่าทุกขั้นตอนนั้นเป็นไปด้วยความโปร่งใส มีกฎหมายรองรับอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็มีข้อมูลสนับสนุนรวมถึงมีการกำกับดูแลอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะประเด็นที่หลายคนตั้ง ข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยแล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะมีความคิดที่เห็นด้วยเห็นต่างกันอยู่นะคุณผู้ฟังนั่นก็คือประเด็นของคาสิโนค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยรัฐบาลยืนยันว่าไม่ใช่ศูนย์การพนันออนไลน์อย่างแน่นอนและที่สำคัญไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยากจะเข้าแล้วเข้าได้นะคะเพราะเขามีกฎอย่างเข้มงวดมีมาตรการป้องกันที่รัดกุมในทุกขั้นตอนและการบังคับใช้กฎหมายอย่างชัดเจนโดยโครงการ Entertainment Complex นี้ถือเป็นโอกาสการลงทุนครั้งใหญ่ของประเทศที่ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้จากภาษีให้รัฐบาลเขาคาดการณ์กันว่าปีหนึ่งเนี่ยจะสร้างรายได้เนี่ยจากภาษีนะราวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สี่ หมื่น ล้านบาทเท่านั้นค่ะแล้วก็ยังส่งเสริมเรื่องของการจ้างงาน การช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวได้ถึง ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ทำให้ประเทศไทยนั้นไม่มีช่วง low season อีกต่อไป แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมให้กับเศรษฐกิจโดยรวมได้อย่างแน่นอน ในส่วนของรายได้จากโครงการนี้ค่ะผู้ฟังก็จะถูกนำไปสนับสนุนในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม อย่างเช่นให้เป็นทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชน เพื่อจะไปพัฒนาเยาวชน การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง โดยรัฐบาลค่ะได้กำหนดไว้ในพรบอย่างชัดเจนเลย เพื่อจะให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นธรรมต่อชุมชน รวมทั้งรัฐบาลเองก็จะเปิดกว้างต่อข้อเสนอแนะต่างๆ และจะนำเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมาปรับปรุงร่างพรบให้รัดกุมยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อวานนี้ก็ได้มีการแถลงข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใครอยากฟังนะผู้ฟังเข้าไปดูได้นะคะใน Facebook Fanpage สวทสงขลากรมประชาสัมพันธ์ ฟ้าใสแชร์ลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็เข้าไปดูกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดอ๋อจะบอกว่า subscribe ก็ไม่ได้อะเนาะ เพราะว่าเราเป็น Facebook เนาะคุณผู้ฟังก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ